ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวฮิตที่สุดไม่ที่สุดดิมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระแสทั้ง2รุ่นเลยนะเพราะว่าเปิดตัวมาแล้วคนสนใจกันมากเนาะซึ่งก็มีคนถามผมมาว่าเอ้ยไอตัว Reno 10 5G กับตัว Realme 11 Pro 5G นี้ตัวไหนดีกว่ากันซึ่งสเปคมันใกล้เคียงกันเลยใช่ครับก็สเปคมันใกล้เคียงกันชิปเซ็ตก็ตัวเดียวกันจอนี่ก็ขนาดเท่ากัน 6.7 นิ้วเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยและดูสเปคกันนะครับว่าสายไหนเหมาะกับคุณแต่ก่อนจะเริ่มคลิปก่อนจะเริ่มเปรียบเทียบกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าโทรศัพท์ทั้ง2รุ่นนี้เหมาะกับสายไหนมาที่ oppo reno 10 กันก่อนนะครับ oppo reno 10 เท่าที่ผมลองดูมานะครับตัวนี้เหมาะกับสายเสพคอนเทนต์ชอบจอใหญ่สีตรงนะครับแล้วก็ลำโพงคู่แล้วก็กล้องนี้สามารถใช้ได้ทุกระยะนะถ้าคุณเป็นคนชอบถ่ายรูปทุกระยะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับสายที่ชอบถ่ายรูปได้ทุกระยะแบบว่าใช้เลนส์คุ้มอะทุกเลนส์ที่ให้มาใช้หมดอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบใช้โทรศัพท์มือถือแทนรีโมทเพราะว่ามันรู้สึกไงล่ะรู้สึกทันสมัยรู้สึกไฮเทคใช่ไหมใช้โทรศัพท์มือถือแทนรีโมทไม่ต้องแยกรีโมทไปมาก็ใช้แค่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวก็จบนะครับสำหรับคนที่อยากใช้นะแล้วเรามาดูตัว Realme 11 Pro 5G กันบ้างว่าเหมาะกับสายไหนแน่นอนครับเพราะตัวนี้นั้นเหมาะกับสายเสพคอนเทนต์จอใหญ่สีตรงลำโพงคู่เหมือนกับตัว Reno 10 เลยแต่ว่ามันจะแตกต่างหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอย่างช้าๆนะครับเหมาะสำหรับสายถ่ายวิดีโอนิ่งๆนะครับเพราะว่ามี OS กันสั่นแต่ว่าคุณต้องเป็นคนที่ใช้แค่เลนส์หลักอย่างเดียว เดี๋ยวมาฟังกันตอนเปรียบเทียบเต็มๆกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นคนที่ใช้แต่เลนส์หลักอย่างเดียวเดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังเนาะแล้วก็เหมาะกับสายสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมชอบเล่นเกมชอบการสัมผัสตอบสนองที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำและตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์สั่นแบบ haptic ด้วยแล้วก็เหมาะกับสายที่เป็นแฟชั่นเพราะว่าตัวฝาหลังสีเบจของตัว Realme 11 Pro 5G นี้ออกแบบโดยอดีตดีไซเนอร์ด้านลายพิมพ์ของทาง Gucci นะครับเฉพาะสีเบจนะสีดำไม่ใช่นะครับแล้วคนที่ชอบถ่ายโอนข้อมูลที่รวดเร็วตัว Realme 11 ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะสายที่สายดูหนังฟังเพลงที่ชอบเสียงคุณภาพที่สูงๆหน่อยเพราะว่าตัวนี้รองรับ Dolby Atmos แล้วก็รองรับการเล่นเสียงแบบ Hi-Res นี่คือสายที่คุณต้องเลือกก่อนนะว่าคุณเป็นคนสายไหนแล้วคุณตั้งธงไว้เลยตั้งธงไว้แล้วมาคุยกันว่าสายนั้นเหมาะกับคุณจริงๆไหมในการเปรียบเทียบสเปคแบบเต็มๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะเริ่มแรกที่ราคาก่อน2ตัวนี้ต่างกันประมาณ 1,000 ตัว Reno 10 5G นั้นราคา 13,990 บาทส่วนตัว Realme 11 Pro นั้นราคาอยู่ที่ 12,999 บาทตัว Realme 11 Pro นั้นถูกกว่าประมาณ 1,000 บาทเอางั้นเรามาเริ่มกันต่อเลยครับที่น้ำหนักและขนาดของตัวเครื่องขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องนั้นตัว Oppo Reno 10 Pro โอ้โหพูดยาวบอก Oppo กับ Realme ก็พอเนาะ Oppo นั้นสูง 162.43 มิลลิเมตรกว้าง 74.19 มิลลิเมตรบาง 7.99 มิลลิเมตรหนัก 185 กรัมมาตัว Realme กันตัว Realme นั้นสูง 161.6 มิลลิเมตรกว้าง 73.9 มิลลิเมตรตัวสีเบจนั้นจะบาง 8.9 มิลลิเมตรส่วนตัวสีดำนั้นบาง 8.2 มิลลิเมตรน้ำหนักตัวสีเบจนั้น 191 กรัม ตัวสีดำ 185 กรัม เหตุผลที่มันมีน้ำหนักที่ต่างกัน เพราะว่าตัวสีดำฝาหลังนั้นไม่ได้ใส่หนังเทียมอ่ะไม่ได้ใส่หนังวีแกนมา แต่ตัวสีเบจนั้นเป็นหนังวีแกน ฉะนั้นความหนาความหนักนั้นจะมาจากตัวหนังตัวนี้นะครับทำให้ตัวสีเบจนั้นมีความหนาที่หนากว่าตัวสีดำมีน้ำหนักที่หนักกว่าตัวสีดำนะครับ เรื่องความสูงความกว้างผมบอกตลอดว่า แล้วแต่การจับซึ่งขนาดนั้นต่างกันไม่มากจากที่อ่านในสเปคนะเพราะจอ 6.7 นิ้วเท่ากัน ขนาดตัวเครื่องที่ออกแบบมานั้นใกล้เคียงกันมากๆ แต่เรื่องความบางทาง oppo นั้นทำได้บางกว่า ส่วนเรื่องน้ำหนักเท่ากันนะครับ ถ้า oppo เทียบกับตัว Realme 11 ตัวสีดำ แต่ Realme 11 ตัวสีดำนั้นจะหนักกว่าถ้าเลือกสีเบจที่เป็นหนังวีแกนที่ออกแบบลายพิมพ์โดยดีไซเนอร์อดีตดีไซเนอร์ลายพิมพ์ของ Gucci อันนี้ลองเลือกกันดูนะ ถ้าเรื่องขนาดและน้ำหนักผมว่าให้เหมือๆกัน อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจเลือกนะครับว่าชอบขนาดของตัวเครื่องตัวเครื่องนี้บอกเลยว่ามันไม่ต่างกันมากเนาะเอาที่น้ำหนักแล้วกัน น้ำหนักถ้าน้ำหนักมันก็เท่ากันอีกอะความบางชอบบางก็ไป oppo ครับ แต่ถ้าชอบหนาขึ้นมาอีกนิดนึง มันไม่เยอะหรอก นิดเดียวก็มาทาง Realme ตามจริงก็ต่างกันไม่มากหรอกนะ เรื่องความหนาไม่ถึงมิลด้วยซ้ำ ส่วนเรื่องขนาดหน้าจอนั้นทาง oppo นั้นให้มา 6.7 นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนั้น 93%จอเป็น Full HD Plus ภายในเป็น AMOLED เป็นแบบ 3D Curve นะครับ จอโค้ง อัตรา refresh rate นั้น 120 Hz Touch Sampling นั้น 240 Hz ส่วนเรื่องสีของตัวหน้าจอนั้นจะมีตัว Active Mode DCI P3 100%แล้วก็ตัว Soft Mode นั้นเป็น sRGB 100%นะครับ รองรับ HDR10 Plus จอ 1,000 ล้านสี ความสว่างหน้าจอในขณะที่ใช้งานปกตินั้น 500 nit ความสว่างสูงสุดนั้น 800 nit ความสว่างสูงสุดเมื่อแสดงผล HDR และ HDR10 Plus อยู่ที่ 950 nit นะครับ แล้วก็รองรับ PWM Dimming 2160 Hz ไอตัวนี้ก็คือตัวลดการกระพริบของหน้าจอนะครับ เวลาเล่นสมาร์ทโฟนนานๆ ไม่เมื่อยล้าตานะ เวลามองนานๆ แล้วตัวกระจกนั้นให้มาเป็น AGC DT Star 2 นะครับ เป็นกระจกกันรอยขีดข่วน ซึ่งไม่ใช่ Gorilla Glass ที่เราคุ้นเคยกันเนาะ ส่วนจอของตัว Realme นั้น จอขนาด 6.7 นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนั้น 93.65%จอเป็น Full HD Plus ภายในเป็น AMOLED แบบ 3D Curve เหมือนกัน อัตรา refresh rate นั้น 120 Hz Touch Sampling นั้น 360 Hz และสามารถขึ้นไปได้สูงสุดถึง 1260 Hz นะครับ รองรับ DCI-P3 100%จอนี้ 1,000 ล้านสีนะ แล้วก็รองรับ PWM Dimming 2160 Hz ความสว่างสูงสุด 950 nit รองรับ HDR10 Plus ความแม่นยำของการตรวจจับการสัมผัสนั้น 16 เท่า และตัวนี้ใส่กระจกความทนทานสูงหนา 0.65 มิลลิเมตร ทาง Realme เคลมว่าตก 1 เมตร ไม่แตกสำหรับตัวกระจกหน้าจอตัวนี้ หน้าจอ 2 ตัวนี้ ถ้าให้ผมเลือก ผมเลือกตัว Realme ครับ ต่อให้มันไม่ใช่ sRGB 100%ก็เถอะ แต่ว่าตัว Touch Sampling นะถ้าคุณดูตัว Touch Sampling เริ่มต้นนะ ตัว Oppo นั้นให้ Touch Sampling มาที่ 240 Hz แต่ตัว Touch Sampling ของ Realme นั้นให้มาเริ่มต้นที่ 360 Hz ฉะนั้นความไวในการสัมผัสการตอบสนองในการสัมผัสนั้นแค่เริ่มต้น Realme ก็ชนะไปแล้ว และ Realme นั้นยังสามารถดันตัว Touch Sampling นั้นเพิ่มขึ้นไปได้อีกถึง 1,260 Hz นะครับ และความสว่างสูงสุดของตัว Realme 950 nit โดยที่ไม่ต้องอยู่ในโหมดที่แสดง HDR แล้วก็ HDR10 Plus ฉะนั้นตัวหน้าจอของตัว Realme นั้นจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ touch เร็วๆ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปอะเหมาะสำหรับคนที่เล่นเกม หรือว่าต้องการความแม่นยำในการสัมผัส ฉะนั้นตัว Realme นั้นจะตอบโจทย์ในข้อนี้นะครับ และผมต้องการ touch ที่รวดเร็ว และหน้าจอที่สว่างกว่า ถึงมันจะสว่างกว่าไม่มาก แต่มันก็ถือว่าสว่างกว่า ฉะนั้นด้านหน้าจอนั้นผมเลือก Realme นะครับ ส่วนชิปเซตนี้ให้มาตัวเดียวกันเลย ผมจะพูดรอบเดียวนะครับ ก็คือทั้ง 2 ตัวนั้น MediaTek Dimensity 7050 เทคโนโลยีการผลิตนั้น 6 นาโนเมตร ความเร็ว clock speed สูงสุด 2.6 GHz CPU นั้นเป็น 8 แกนประมวลผลให้ Cortex A78 มา 2 ตัวความเร็วสูงสุด 2.6 GHz แล้วก็ core ประมวลผลปกตินั้น Cortex A55 ให้มา 6 หัว 6 แกนนั่นเอง ให้มาความเร็วที่ 2.0 GHz นะครับ GPU ใช้ Mali G68 MC4 คะแนน AnTuTu เวอร์ชั่นที่ 9 อยู่ที่ประมาณ 550,000 คะแนนนะครับ คะแนนของตัว CPU นั้นประมาณ 140,000 ส่วน GPU นั้นประมาณ 140,000 เหมือนกัน ทั้ง 2 ตัวก็เท่ากันนั่นแหละ เรื่องชิปเซตนี้ไม่มีใครกินใครเพราะว่าตัวเดียวกัน ฉะนั้นเราจะข้ามหัวข้อนี้ไปนะครับ แค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันใช้ชิปเซตตัวเดียวกันก็คือ Dimensity 7050 นั่นเอง และเรื่องแบตเตอรี่และการชาร์จ 2 ตัวนี้ก็สเปคเดียวกันครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับ SuperVOOC 67 วัตต์ แต่ทางตัว Oppo นั้นดันใส่วงเล็บมาด้วย วงเล็บว่ารองรับ PD Charge 3.0 สูงสุด 18 วัตต์ถ้าคุณมีอะแดปเตอร์ PD ชาร์จอยู่ก็สามารถชาร์จได้นะ แต่ผมเชื่อว่าทาง Realme ก็น่าจะชาร์จ PD ได้เหมือนกันแหละ ฉะนั้น 2 ตัวนี้ก็เหมือๆกันเนาะ เพราะว่าทั้ง 2 ตัวนั้นแถมอะแดปเตอร์มาให้อยู่แล้ว คุณก็ใช้อะแดปเตอร์ตัวแถม มันก็ชาร์จให้ไวถึง 67 วัตต์ทั้งคู่เนาะพอๆกัน เรื่องหน่วยความจำนี้ทั้ง 2 ตัวนั้นให้มาเท่ากันเลย RAM 8 ROM 256 จิกตัวทาง Oppo นั้นสามารถใส่ SD card ได้สูงสุด1 TB ส่วนทาง Realme นั้นใส่ไม่ได้นะครับ RAM ทาง 2 ตัวนี้ให้มาเท่ากันก็คือ LP DDR4X เท่ากันนะ แต่เรื่อง ROM นี่ต่างแล้ว ROM นี่ทาง Oppo ให้มาที่ UFS 2.2 ส่วนทาง Realme ให้มาเป็น UFS 3.1 ถ้าคุณชอบเรื่องการถ่ายโอนข้อมูลที่เร็ว การเขียนการอ่านที่เร็ว ฉะนั้นเลือกทาง Realme นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟเปรียบเทียบมาให้ดูว่ามันต่างกันเยอะแค่ไหน ผมว่าต่างกันเยอะนะสำหรับใครที่คิดว่าUFS 2.2 ก็ไม่ได้ต่างจาก 3.1 ผมว่ามันต่างนะมันต่างในการอ่านเขียนข้อมูลสมมติว่าคุณโหลดไฟล์หนังใหญ่ๆมาเนี่ย หรือโหลดไฟล์ใหญ่ๆมาเนี่ย เน็ตแรงเท่ากันนะ คุณจะรู้สึกว่าตัวทาง Realme นั้น UFS ที่ใช้ 3.1 นั้น จะเขียนข้อมูลลงเครื่องได้เร็วกว่า แล้วก็การถ่ายโอนข้อมูลออกไปจากเครื่องสู่คอมพิวเตอร์หรือสู่ข้างนอกเนี่ยจะถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วกว่าเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคนที่ชอบการถ่ายโอนข้อมูลที่รวดเร็วนั้นทาง Realme จะตอบโจทย์ครับ ฉะนั้นในหัวข้อนี้หน่วยความจำผมรู้สึกว่ามัน ได้อย่างเสียอย่างอะมันหน่วยความจำ256 เท่ากันมีสเปคเดียวด้วย ฉะนั้นคุณต้องเลือกแล้ว คุณจะเลือกใส่ SD card เพิ่มได้ หรือจะเลือกอ่านเขียนเร็ว เฮ้ย หนักใจนะหนักใจ ผมชอบอ่านเขียนเร็ว แล้วก็กลัวหน่วยความจำตัวเครื่องเต็มเวลาถ่ายคลิปเยอะๆผมเลือกอ่านเขียนเร็วไว้ก่อนละกันเผื่อไฟล์มันใหญ่จริง ๆ และรีบทำงาน ฉะนั้นอ่านเขียนเร็วก็มีความจำเป็น ผมเลือกทาง Realme นะครับสำหรับหัวข้อนี้ ส่วนเรื่องกล้องนั้นนี่ก็ต่างนะต่างแบบชัดเจนมาก มาที่ oppo กันก่อน oppo นั้นให้มากล้องหลักที่ 64 ล้านพิกเซล f 1.7 มุมกว้าง 81 องศา 6 ชิ้นเลนนะครับ มี auto focus แล้วก็มีกล้อง tele 32 ล้านพิกเซล f 2.0 มุมกว้าง 49 องศา 6 ชิ้นเลนนะครับ มี auto focus ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 709 และมีกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล f 2.2 มุมกว้าง 112 องศา 5 ชิ้นเลนเป็นแบบ Fix Focus นะครับ แล้วสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ 4K 30 เฟรม แล้วก็ Full HD 60 เฟรมนะ รองรับแค่ EIS กันสั่นนะครับ ไม่มี OIS กันสั่น ส่วนกล้องของทาง Realme นั้น กล้องหลัก 100 ล้านพิกเซล f 1.75 มุมกว้าง 79.5 องศา 6 ชิ้นเลนนะครับ กล้อง Portrait หรือเลนส์ Depth 2 ล้านพิกเซล มุมกว้าง 88 องศา f 2.4 รองรับถ่ายวิดีโอที่ 4K 30 เฟรม แล้วก็ Full HD 60 เฟรม แล้วก็รองรับ OIS กันสั่นด้วยครับ อ่ะสำหรับผมข้อนี้เป็นข้อตัดสินใจหลักๆ เลยสำหรับใครหลายๆคนเนาะเพราะว่าทาง oppo นั้นให้เลนส์มา 3 เลน ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลัก ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ ultra wide ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ tele คุณภาพสูง คุณรู้ไหมว่าใช้ได้จริงทั้ง 3 เลน แต่ทาง Realme 11 Pro 5G นั้นใช้จริงแค่เลนส์เดียว เลนส์ depth หรือเลนส์ portrait นั้นมันก็ได้ใช้แหละ แต่ว่าผมไม่อยากเห็นในยุคสมัยนี้ละไง ในความคิดส่วนตัวผมนะ นี่ความคิดส่วนตัวนะ ผมว่าน่าจะใส่เลนส์อื่นมาให้มากกว่า สรุปคือทาง Realme นั้นใช้ได้จริงแค่เลนส์เดียว แต่ว่ามันมีหมัดฮุกก็คือมี OIS กันสั่นมาให้ คิดหนักแล้วคิดหนักแล้ว เอางี้ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายถ่ายวิดีโอ และคุณเป็นคนคิดว่าคุณมั่นใจว่าถ่ายครบทุกเลน คุณเลือกทาง oppo ดีกว่าครับ แต่ถ้าคุณว่าคุณใช้แค่เลนส์เดียวแหละ เลนส์หลัก แล้วคุณถ่ายวิดีโอเยอะ ต้องการกันสั่นที่นิ่งๆ ก็เลือกทาง Realme นะสำหรับตัวผม ผมไปทาง oppo ดีกว่าเนาะเพราะว่าส่วนตัวผมผมมีตัวไม้ gimbal กันสั่นช่วย อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ผมมาทาง oppo ดีกว่า เพราะว่าเลนส์เยอะกว่า แล้วก็ใช้งานได้จริง มี ultra wide ด้วย ถึงจะ8ล้านพิกเซลก็เหอะ แต่อย่างน้อยก็มีให้ ส่วนทาง Realme นั้น ถ้าใครชอบพิกเซลที่เวอร์ๆไว้ก่อนเนาะ ความละเอียดที่เวอร์ๆไว้ก่อน100ล้านพิกเซลก็ทาง Realme นะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมตัดสินใจนะ แต่ถ้าชอบถ่ายวิดีโอก็ Realme นั่นแหละ ไม่มีไม้ gimbal อะไรเงี้ย มี OIS กันสั่นให้ บวกกับ EIS ก็จะนิ่งขึ้นใช่ไหม นิ่งกว่าตัวทาง oppo เรามาที่กล้องหน้ากันต่อเนาะ กล้องหน้านั้นทาง oppo ให้มา 32 ล้านพิกเซล f 2.4 มุมกว้าง 89 องศา เป็นแบบ 5 ชิ้นเลนนะครับ ไม่มี auto focus ให้นะ แล้วถ่ายวิดีโอได้ที่ 1080p 30 เฟรมนะครับ เรามาดูน้องมันกันบ้าง น้องมันทาง Realme กล้องหน้านั้น 16 ล้านพิกเซล f 2.45 แบบ 5 ชิ้นเลนนะครับ ไม่มี auto focus ให้ และกล้องหน้าถ่ายได้เหมือนพี่เลย 1080p 30 เฟรมโอ้พี่กับน้องเขานิสัยเดียวกันนะกล้องหน้าก็คือถ่ายได้ที่ Full HD 30 เฟรมสำหรับกล้องหน้านี้ชอบความละเอียดแบบเยอะๆ ไปทาง oppo นะครับ แต่เรื่องโทนสีนั้นผมจะไม่พูดนะ เพราะว่าผมก็อยากให้ไปจับเครื่องจริง เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันส่วนเรื่องนิสัยของการถ่ายวิดีโอของกล้องหน้านั้น oppo กับ Realme เหมือนกันครับ ถ่ายได้ที่ Full HD 30 เฟรม อย่างน้อย 60 เฟรมมันก็ได้ มันจะรู้สึกดีใจกว่า ส่วนเรื่องความปลอดภัยต่างๆ Biometric สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอทั้งคู่ สแกนใบหน้าทั้งคู่เนาะหน้าจอเป็นแบบเจาะรูด้วยทั้งคู่นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ นั้นพวก gyro อะไรต่างๆ เซ็นเซอร์วัดการเอียง คือสิ่งที่ให้มาในยุคสมัยนี้ก็ให้มาแทบจะหมดแล้ว เท่าที่คุณได้ใช้เนาะแต่ทาง oppo จะเด่นกว่าตรงที่ว่ามี IR Blaster ให้ด้วย ก็คือ IR Infrared ใช้แทนรีโมทได้ แต่ทาง Realme นั้นไม่มี ส่วนตัวผมถ้าเรื่องนี้ผมจะเลือกทาง oppo เพราะว่ามันสามารถใช้รีโมทได้ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆนั้น ทาง oppo นั้นรองรับ 5G 2 SIM Wi-Fi 6 Bluetooth 5.3 NFC USB Type C 2.0 รองรับ OTG ด้วยครับ ส่วนทาง Realme นั้นรองรับ 5G 2 SIM Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 NFC 360 องศา USB Type C 2.0 รองรับ OTG ด้วยนะครับสำหรับผมผมเลือกทาง Realme แล้วกัน ชอบตรงที่ว่า NFC 360 องศา ปกติถ้าเราจะใช้ NFC นั้นต้องแตะหลังเครื่องเท่านั้น แต่เขาบอกว่า 360 องศาแสดงว่าได้รอบๆเลย ใช้ได้ทั้ง 2 ด้าน ใช้ได้รอบๆอ่ะ360 องศา ฉะนั้นผมใช้ NFC บ่อย ผมเลือกทาง Realme ครับในข้อนี้ ถ้ามี 360 องศาเนี่ยก็คงเหมือๆกันอ่ะเท่าๆกันเลย ส่วนเลือกการบอกตำแหน่งนั้นทั้ง 2 ตัวนั้นให้มาเหมือนกัน รองรับ GPS GLONASS BDS Galileo แล้วก็ QSYS นะครับ เพิ่มเติมของทาง Realme ก็คือรองรับไบตู้ด้วย ส่วนเรื่องลำโพงและไมค์ต่างๆ ของทาง Oppo นั้นให้ลำโพงคู่ไม่มีช่อง 3.5 ให้ มีไมค์2ตัวพร้อมไมค์ตัดเสียงนะครับ ส่วนตัวทางฝั่ง Realme นั้นลำโพงคู่ไม่มีช่อง 3.5 ให้ ไมค์2ตัวพร้อมไมค์ตัดเสียง รองรับระบบเสียง Dolby Atmos รองรับการเล่นเสียง Hi-Res ถ้าเรื่องลำโพงและไมค์นั้น ผมเลือกทางฝั่ง Realme เพราะว่ารองรับ Dolby Atmos แล้วก็ Hi-Res ให้มาเยอะกว่าทางฝั่ง Oppo และสิ่งที่เพิ่มเติมมาในตัวทาง Realme ก็คือรองรับมอเตอร์สั่นแบบ haptic มอเตอร์สั่นให้มาเป็นแบบ haptic นะครับ แล้วก็การดีไซน์ด้านหลังออกแบบโดยอดีตดีไซเนอร์ด้านลายพิมพ์ของทาง Gucci ส่วน 2 ตัวนั้นให้มาเป็น Android 13 ทั้งคู่ ทางฝั่ง Oppo นั้นเป็น ColorOS 13.1 จากกล่อง ส่วนทาง Realme นั้นเป็น Realme UI 4.0 นะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมนั้น ถ้าผมเลือก 2 ตัวนี้ ผมจะเลือกทางฝั่ง Realme ครับ ข้อ 1 เลย ราคาถูกกว่าถูกกว่า 1,000 บาท กินข้าวได้หลายมื้อนะ ด้วยราคาที่มันถูกกว่าเกือบ 1,000 เลยเนี่ย ประมาณ 1,000 บาท มันก็ได้ touch sampling ที่รวดเร็วกว่าเนาะมีระบบป้องกันการสัมผัสที่ผิดพลาด แล้วก็จอที่สว่างกว่าในโหมดปกติ แล้วก็ROM ให้มาเป็น UFS 3.1 นะครับ กี่ข้อล่ะ 1 ราคาถูก 2 touch sampling ดีกว่า 3 จอสว่างกว่า 4 ROM UFS ให้ดีกว่า 5 OIS กันสั่น 6 NFC นี้ก็คือมีทั้งคู่แหละ แต่ว่าแค่หลักการใช้งานต่างกัน ฉะนั้น 6 นี้จะเป็นอย่างอื่นนะครับ 6 นี้ก็เป็นพวกระบบเสียงและการระบบเสียงที่รองรับ Dolby Atmos แล้วก็การเล่นเสียงแบบ Hi-Res นะครับ แล้วก็ 7 มอเตอร์สั่นแบบ haptic นี่ผมชอบ มีทั้งหมด 7 อย่างนะที่ว่าผมว่า Realme นั้นให้มาดีกว่า แต่ผมก็เสียดายทางฝั่ง Oppo นะ ฉะนั้นผมจะพูดทางฝั่ง Oppo ด้วยว่าสิ่งไหนที่ Oppo ให้มาดีกว่าบ้าง มาเลยอย่างแรก รองรับ sRGB 100%ครับ ก็คือสีตรง 100%แบบ sRGB ซึ่งตัว Realme นั้นรองรับแค่ DCI-P3 100%อันนี้มีทั้ง DCI-P3 100%แล้วก็ sRGB 100%นะครับ นี่อย่างที่แรก อย่างที่ 2 ใส่ SD card ได้สูงสุดถึง1เทราไบต์เลยนะครับ อย่างที่ 3 กล้องโอ้โหนี่โคตรเสียดายอะถ้า Realme ให้มาแบบ Oppo นะ ผมว่าโคตร perfect อะใกล้จะ perfect แล้ว กล้องทาง Oppo นั้นให้มาครบทุกระยะนะครับ ทั้งเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ tele มาให้นี่อย่างที่ 3 นะ อย่างที่ 4 รองรับ IR infrared ใช้แทนรีโมทปกติได้ก็คือใช้โทรศัพท์เป็นรีโมทหมดแล้วครับ มี 4 อย่าง เท่าที่ผมสรุปนะ oppo นั้นดีกว่า Realme 4 อย่าง แต่ทาง Realme นั้นดีกว่าทาง oppo ประมาณ 7 อย่าง งั้นท่านผู้ชมลองไปตัดสินใจดูว่าชอบแบรนด์ไหนมากกว่ากัน และชอบเพราะอะไร และสายที่ผมแนะนำไปตอนข้างต้นคลิปนั้นตรงกับที่ท่านคิดหรือไม่ ฉะนั้นคลิปนี้AkeyGadget ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ